สวัสดีครับ ต่อจาก วิดีโอที่แล้วนะครับ มารีวิวต่อนะครับ ตัวนี้ ยามาโต้นะครับ วี จี เอส นะครับ วี จี เอส เป็นคอกระบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นฐานแบนนะครับ ตัวนี้เป็นฐานแบน นะครับ แต่ตัวนี้เป็นคอกระบอกนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ลูกเบี้ยวตัวนี้ครับมีมีดนะครับ มอเตอร์นะครับ ฝังหัวนะครับ ตัวนี้เป็น ยามาโต้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวตีด้ายเขาจะอยู่มาด้านนี้แล้วนะครับ ไม่มีตัวข้างบนนะครับ ตัวนี้เป็นคอมนะครับ ระบบโฮชินนะครับ ตัวนี้ โฮชินระบบคอมเป็นคอกระบอกนะครับ ตัวนี้ อ่าเย็บพวกเอวกางเกงนะครับ ข้อดีตัวนี้นะครับ พิเศษสุดก็คือระบบตีนตะกุยนะครับ ตัวนี้ อ่า ระบบตีนตะกุย ขออภัยครับไม่ชัดแมปกัน อ่าขออภัยนะครับ ระบบตีนตะกุยนะครับ อ่า serial number เต็มๆนะครับ อ่า วี จี เอส นะครับสองเจ็ดหนึ่งสามนะครับ ขนาดของเกรดห้าจุดหก นะครับนะ ห้าจุดหก โอเค สวยงามครับ ตัวนี้เป็นยามาโต้แท้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือฐานแบนนะครับ จะแตกต่างกันอย่างนี้นะครับ อ่า นี่คอกระบอกครับนี่คอกระบอกนะครับ อ่า นี่ก็คือฐานแบนนะครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับในการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดติ๊กก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ